สวัสดีค่ะ รถกระบะหล่อๆมีให้ชมกันในทุกวันนะคะ วันนี้เราก็พามาชมกับ Isuzu Dmax นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า เป็น สี่ ประตูตัวท็อปสุดเลยนะคะ เครื่องยนต์ คอมมอนเรลค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ทำมามาแล้วนะคะ เป็นลูก สามจุดหนึ่ง คลัตช์ทองแดง เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ค่ะ แอร์เย็นเครื่องดีช่วงล่างดีนะคะ ขับขี่กันได้สบายค่ะ สายซิ่งต้องไปลองเลยนะคะ แต่งมาพองามค่ะทุกท่านหล่อๆตามนี้เลยนะคะ บอดี้สวยไม่เคยชน ไม่พลิกคว่ำและไม่จมน้ำด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ค่ะ กล่อง อี ซี ยู สอง ใบ เครื่องเสียงพอมีฟังดังพอใช้ได้นะคะ แก้มซ้ายแก้มขวา ฝาคาร์บอนนะคะ งานแท้เลยค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หล่อๆตามรูปนี้เลยค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ไปทดลองขับกันได้ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยค่ะ ไปทดลองขับก่อนนะคะ ประกอบการตัดสินใจที่ดี รถแต่งซิ่งแบบนี้นะคะ ถูกใจสายซิ่งค่ะทุกท่าน กระบะสี่ประตูหล่อๆนะคะ Isuzu Dmax ปี ศูนย์ห้า ตัวท็อปสุดด้วยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินแนะนำข้อมูลกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าถูกใจยังไงสายตรงได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ